สวัสดีค่ะ ตาร์ทนะคะกวิตาอมตยโนค่ะ เป็นผู้บริหารโครงการเจ้าคุณวิลล่า แล้วก็เจ้าคุณปาร์คคอมมูนิตี้มอลล์สไตล์อังกฤษค่ะ โครงการเจ้าคุณวิลล่ากับเจ้าคุณปาร์คของเรานะคะ เป็นคอมมูนิตี้มอลล์สไตล์อังกฤษค่ะ เป็นแหล่งรวบรวมร้านค้าร้านอาหารกว่า สี่สิบ ร้านค้าด้วยกันนะคะ รวมไปถึงเรามีบริการสนามฟุตบอลหญ้าเทียม สี่ สนามค่ะ นอกจากนี้นะคะเรายังมีจุดถ่ายรูปจุดเช็คอินต่างๆ ภายในโครงการค่ะ ให้ลูกค้าได้มาชิมช็อปแชะนะคะ ในโครงการเรียกได้ว่าเป็นศูนย์รวมคอมมูนิตี้มอลล์สำหรับคนทุกเพศทุกวัยค่ะ ในส่วนของ NT นะคะ บริการที่เราใช้หลักๆ จะเป็นในส่วนของอินเทอร์เน็ตค่ะ Wi-Fi แล้วก็ตัวโทรศัพท์ IP Phone นะคะ ซึ่งหลักๆอะค่ะ ในส่วนของอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็จะใช้ทั้งสำนักงานนะคะ แล้วก็ร้านค้าร้านอาหารทุกร้านของเราเนี่ยจะใช้บริการของ NT ทั้งหมดค่ะ ในส่วนของ Wi-Fi นะคะ เราก็จะมีการให้ลูกค้าค่ะใช้ Wi-Fi ในส่วนของสนามฟุตบอลนะคะ หรือว่าเวลาไลฟ์สดนะคะ ในการแข่งขันเนี่ยก็จะใช้ Wi-Fi เป็นหลักค่ะ ในส่วนของโทรศัพท์นะคะ ก็จะมีน้องๆในสำนักงานที่ใช้ติดต่อกับลูกค้าประจำค่ะ ใช้มาประมาณ แปด ปีแล้วค่ะ เราก็เริ่มจากการใช้บริการ NT มาตั้งแต่เริ่มแรกก็คือ ที โอ ที เลยนะคะ แล้วก็พอเราใช้ที่โครงการเจ้าคุณปาร์คอะค่ะ ก็ประทับใจตั้งแต่เรื่องของการบริการนะคะ NT ค่อนข้างที่จะบริการดีเยี่ยมเลยค่ะ มีการเอ่อ follow กันตลอดนะคะ ในแต่ละครั้งในการติดตั้งค่ะ แล้วก็ในส่วนที่เมื่อ สี่ ปีที่แล้วอะค่ะ เราได้มีการขยายโครงการเพิ่มขึ้นเป็นโครงการเจ้าคุณวิลล่านะคะ ก็อันดับแรกที่นึกถึงก็เป็น NT เลยค่ะ ขอคุยกับทางเจ้าหน้าที่นะคะ NT ปรึกษากันว่านโยบายของเราเนี่ยไม่อยากให้มีเรื่องของสายไฟหรือว่าสายอินเทอร์เน็ตนะคะ โชว์หรือว่าลกตามที่สถานที่ท่องเที่ยวของเรา เราก็เลยคุยว่าขอเป็นเดินสายใต้ดิน Underground ได้ไหม ซึ่งทาง NT ก็ตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากค่ะ ก็เลยให้ทาง NT อะค่ะเข้ามาร่วมตั้งแต่เรื่องของการติดตั้งโครงข่ายเลย แล้วก็ปัจจุบันร้านค้าทุกร้านเราก็ใช้ NT ทั้งหมดค่ะ ตาอยากจะเชิญชวนนะคะในท่านผู้ประกอบการนะคะ แล้วก็ในทุกๆธุรกิจเลยอยากให้มาใช้ NT กันเยอะๆนะคะ เนื่องจากว่าทาง NT มีหลากหลายบริการค่อนข้างมากค่ะ ตอบโจทย์กับทุกธุรกิจเลย แล้วก็เน้นเลยค่ะว่าเรื่องของทางบริการของ NT ดีเยี่ยมมากจริงๆค่ะ แล้วก็บริการหลังการขายก็ดีมากๆค่ะ เชิญชวนนะคะ ทางโครงการเจ้าคุณวิลล่าแล้วก็เจ้าคุณปาร์คเราเปิดให้บริการทุกวันนะคะ แล้วก็เป็นคอมมูนิตี้มอลล์สไตล์อังกฤษที่เหมาะกับคนทุกเพศทุกวัยค่ะ สามารถแวะเข้ามาชิมช็อปแชะ แล้วก็สนุกสุขอร่อยกับโครงการเราได้เลยค่ะ